คำสาปพญามังกรในสายฝนเลือดต้องห้าม ในยุคสมัยอันรุ่งโรจน์แห่งราชวงศ์หมิง สายฝนสีเลือดได้นำมาซึ่งคำสาปแห่งพญามังกร ผู้ใดที่สัมผัสต้องคำสาปจะต้องเผชิญหน้ากับความมืดมิดและโศกนาฏกรรมนำพาความหายนะสู่แผ่นดิน เรื่องราวของนักดาบผู้กล้าและหญิงสาวผู้มีญาณวิเศษที่ต้องร่วมมือกันเพื่อไขปริศนาคำสาปก่อนที่ทุกสิ่งจะสายเกินแก้ บทที่หนึ่งสายฝนสีเลือด บทที่หนึ่งสายฝนสีเลือดเหนือฟากฟ้าของเมืองหลวงอันรุ่งเรือง แสงตะวันถูกบดบังด้วยเมฆสีดำทะมึน เสียงคำรามกึกก้องของสายฟ้าผ่าดังสะท้านไปทั่วทุกหนแห่ง ก่อนที่หยาดฝนเม็ดแรกจะร่วงหล่นลงมา สัมผัสเย็นเยียบที่แตะต้องผิวกายกลับนำมาซึ่งความหวาดหวั่น เมื่อสายฝนนั้นไม่ได้มีสีใสบริสุทธิ์ หากแต่เป็นสีแดงฉานดุจโลหิต สายฝนสีเลือด ปรากฏการณ์ต้องห้ามที่ถูกบันทึกในตำนานโบราณ คำสาปแห่งพญามังกรที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นขึ้นจากนิทราอันยาวนานชาวเมืองหลวงต่างแตกตื่น วิ่งหนีหลบซ่อนด้วยความหวาดกลัว เสียงร่ำไห้คร่ำครวญดังก้องระงม บ้างก็ล้มลงคุกเข่าสวดอ้อนวอนต่อเทพธิดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้คุ้มครองปัดเป่าภัยพิบัติครั้งนี้ไปเสียคำสาปพญามังกร มันเป็นเรื่องจริงหรือนี่ เสียงกระซิบกระซาบดังแว่วมาตามสายลม บ้างก็เชื่อว่านี่เป็นลางร้ายที่บ่งบอกถึงจุดจบของราชวงศ์ บ้างก็ว่าเป็นการลงโทษจากสวรรค์ ที่มนุษย์กระทำความผิดบาปมากมายเกินจะทนทาน ท่ามกลางความโกลาหลมาน นักดาบหนุ่มนามว่าหลงเทียน ร่างสูงสง่า ใบหน้าคมคายดวงตาเป็นประกายดุจดาวเหนือ สวมชุดนักเดินทางสีดำทะมัดทะแมงกำลังเดินทางมาถึงประตูเมืองหลวงเขาหยุดชะงัก มองไปยังสายฝนสีเลือดที่โปรยปรายลงมาด้วยสีหน้าเคร่งขรึม มือข้างขวาจับอยู่ที่ด้ามดาบยาวคู่กายแน่นขึ้นเล็กน้อยเมื่อยวงลวง ดูเหมือนว่าข้าจะมาถึงในเวลาที่ไม่ค่อยดีนักเสียแล้ว หลงเทียนพึมพำกับตัวเองเบาๆ ก่อนจะก้าวเท้าเดินเข้าไปในเมืองเมืองหลวงที่กำลังจมอยู่ภายใต้สายฝนสีเลือดแห่งความหวาดกลัว สายฝนสีเลือดยังคงโปรยปรายอย่างต่อเนื่อง เมื่อหลงเทียนเดินลึกเข้าไปในเมืองหลวง ภาพที่เห็นยิ่งตอกย้ำถึงความน่าสะพรึงกลัว บ้านเรือนร้านค้าต่างปิดประตูหน้าต่างเงียบสนิท ถนนทางว่างเปล่า ยกเว้นเพียงร่างของผู้คนที่สิ้นหวัง คุกเข่าร่ำไห้อยู่ตามมุมต่างๆ หลงเทียนสังเกตเห็นชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ชายคาใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยเหี่ยวย่น ดวงตาเศร้าสร้อยจ้องมองไปยังสายฝนสีเลือดที่ไหลนองพื้น หลงเทียนเดินเข้าไปหาชายชราคุกเข่าลงข้างๆ ท่านลุงเกิดอะไรขึ้นที่เมืองหลวงแห่งนี้ หลงเทียนถามด้วยน้ำเสียงสุภาพชายชายชราเงยหน้าขึ้นมองหลงเทียน แววตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังท่านไม่รู้หรือ นี่คือคำสาปพญามังกร สายฝนสีเลือดแห่งความตาย ไม่มีใครรอดพ้นจากมันไปได้หรอก คำสาปพญามังกร หลงเทียนขมวดคิ้ว ท่านลุงพอจะเล่าให้ข้าฟังได้หรือไม่ ชายชราถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะเรื่องเล่าเรื่องราวตำนานพญามังกรที่ถูกลืมเลือนไปนานแสนนาน พญามังกรผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยปกคุ้มครองเมืองหลวง แต่กลับถูกทอยหักหลังจากมนุษย์ ทำให้พญามังกรกักเก็บความแค้นไว้ในใจ รอคอยวันที่ความแค้นนั้นจะถูกปลดปล่อยออกมา เมื่อใดที่สายฝนสีเลือดโปรยปรายโยเมื่อนั้นคำสาปก็จะเริ่มต้นขึ้น ความตายและความหายนะจะมาเยือน ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งมันได้ชายชรากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หลงเทียนฟังเรื่องราวด้วยความตั้งใจ ดวงตาเป็นประกายมุ่งมั่น ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งมันได้อย่างนั้น หรือข้าไม่เชื่อเช่นนั้น ข้าจะหยุดยั้งคำสาปนี้ให้ได้หลงเทียนกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น บทที่สองร่องรอยแห่งคำสาป บทที่สองร่องรอยแห่งคำสาปสายฝนสีเลือดที่โปรยปรายลงมายังคงเป็นปริศนาที่ค้างคาในใจของหลงเทียน เขาเดินทางรอนแรมไปยังเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่เชิงเขาหวังว่าจะได้พบเบาะแสเกี่ยวกับคำสาปพญามังกรที่กัดกินชีวิตผู้คน หลงเทียนได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวผู้มีญาณวิเศษที่อาศัยอยู่ในกระท่อมท้ายหมู่บ้าน ว่ากันว่านางสามารถมองเห็นสิ่งลี้ลับที่คนทั่วไปไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยความหวังอันริบหรี่ หลงเทียนจึงตัดสินใจเดินทางไปยังกระท่อมหลังนั้น กระท่อมไม้หลังเล็กตั้งอยู่อย่างเงียบสงบท่ามกลางแมกไม้ หลงเทียนเคาะประตูเบาๆ สักพักก็มีเสียงหวานใสตอบกลับมาเข้ามาได้เลย หลงเทียนเปิดประตูเข้าไป พบกับหญิงสาวในชุดขาวบริสุทธิ์ นางมีดวงตากลมโตเป็นประกาย ผมยาวสลวยสีดำขลับ หลงเทียนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากตัวนาง ท่านคือหลงเทียนใช่ หรือไม่ข้ารู้ว่าท่านจะมา หญิงสาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ข้าชื่อซูหลินได้ยินว่าท่านกำลังตามหาร่องรอยของคำสาปพญามังกร หลงเทียนรู้สึกประหลาดใจที่ซูหลินรู้เรื่องของเขาใช่แล้ว ข้ากำลังตามหาต้นตอของคำสาปนี้ ท่านพอจะช่วยเหลือข้าได้หรือไม่ซูหลินพยักหน้า ข้าสามารถมองเห็นร่องรอยของคำสาปได้ แต่พลังของข้ายังอ่อนแอ ข้าต้องการความช่วยเหลือจากท่าน ทั้งสองพูดคุยกันถึงเรื่องคำสาปพญามังกร และความเป็นไปได้ในการแก้ไขคำสาป หลงเทียนรู้สึกว่าซูหลินคือความหวังเดียวของเขา จึงตัดสินใจร่วมมือกับนาง เพื่อสืบหาต้นตอของคำสาป ซูหลินหลับตาลงใช้พลังงานวิเศษของนาง เพื่อสัมผัสถึงร่องรอยของคำสาปพญามังกร นางขมวดคิ้วเล็กน้อย ราวกับกำลังเผชิญหน้ากับพลังงานที่น่าสะพรึงกลัว ข้ารู้สึกถึงพลังงานมืดมิด มันแผ่กระจายไปทั่วดินแดนแห่งนี้ แต่ต้นตอของมันข้ายังไม่สามารถระบุตำแหน่งได้ ซูลินกล่าวด้วยน้ำเสียงวิตกกังวล คำสาปนี้แข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดไว้มาก หลงเทียนถามด้วยความเป็นห่วง แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไป ซูลินลืมตาขึ้นมองหลงเทียนด้วยแววตาแน่วแน่ เราต้องเดินทางไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกลืมเลือนที่นั่นอาจมีเบาะแสเกี่ยวกับคำสาป นางหยิบแผนที่เก่าคร่ำคร่าออกมาแผนที่นี้จะนำทางเราไปยังสถานที่แห่งนั้น แต่มันเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยอันตราย หลงเทียนมองไปยังแผนที่ในมือของซูลิน เขาเห็นเส้นทางที่ควรผ่านป่าทึบข้ามภูเขาสูง และผ่านซากปรักหักพังโบราณ ไม่ว่าหนทางจะยากลำบากเพียงใด ข้าจะไม่ยอมแพ้ เราจะร่วมมือกันแก้ไขคำสาปนี้ให้จงได้ หลงเทียนกล่าวด้วยความมุ่งมั่น ซูหลินยิ้มให้เขา ข้ารู้ว่าท่านทำได้หลงเทียนข้าจะอยู่เคียงข้างท่าน ทั้งสองตัดสินใจออกเดินทางในรุ่งเช้า โดยหารู้ไม่ว่าศัตรูร้ายกำลังซุ่มซ่อนอยู่ในเงามืด คอยจ้องจะขัดขวางภารกิจของพวกเขา บทที่สามตำนานพญามังกร นานมาแล้วนานเสียจนความทรงจำของผู้คนเลือนรางมีพญามังกรผู้ยิ่งใหญ่ยิน หนึ่งนามว่าหลงเทียน ซูหลินเริ่มเล่าเรื่องพลางมองไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มลงราวกับเป็นใจให้เรื่องเล่าของเธอดูน่าขนลุกมากยิ่งขึ้น หลงเทียนเป็นมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี เขาปกครองดินแดนอย่างยุติธรรมและนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้คน แต่ความสุขนั้นก็อยู่ได้ไม่นานนัก มีตัวร้ายใครสักคนที่อิจฉาในอำนาจและความดีของหลงเทียนได้วางแผนร้ายเพื่อโค่นล้มเขา ตัวร้ายตนนั้นได้รวบรวมเหล่าปีศาจและกองทัพอันชั่วร้ายเข้าโจมตีเมืองของหลงเทียน การต่อสู้ครั้งนั้นดุเดือดเลือดพล่าน หลงเทียนต่อสู้อย่างสุดกำลัง แต่ด้วยจำนวนที่น้อยกว่าและแผนการอันชั่วร้ายของศัตรูทำให้เขาเริ่มเพลียงพล้ำ ซูหลินหยุดเล่าเล็กน้อยเพื่อจิบชาดวงตาของเธอเปล่งประกายเมื่อกล่าวถึงช่วงเวลาแห่งความขัดแย้งในที่สุด หลงเทียนก็ถูกจับกุม ตัวร้ายได้ทรมานเขาอย่างแสนสาหัส เพื่อหวังจะให้เขาคายความลับเกี่ยวกับพลังและความเป็นอมตะ แต่หลงเทียนไม่ยอมปริปากแม้แต่น้อย ด้วยความโกรธแค้นตัวร้ายจึงได้ร่ายคำสาปอันน่าสะพรึงกลัวใส่หลงเทียน คำสาปที่ว่าเมื่อใดที่สายฝนสีเลือดตกลงมา หลงเทียนและผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องทนทุกข์ทรมานและตายอย่างน่าเวทนา ซูหลินเว้นจังหวะให้ความเงียบเข้าปกคลุม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานพญามังกรต้องสาป เมื่อใดที่สายฝนสีเลือดตกลงมา ผู้คนจะหวาดกลัวและซ่อนตัว พร้อมหมายถึงความความตายและความทรมานกำลังจะมาเยือนซูหลินกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย คำสาปนั้นมันเป็นจริงหรือหลงเทียนถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเขาจ้องมองซูหลินด้วยความไม่เชื่อ ข้าก็ไม่รู้แต่มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับสายฝนสีเลือดและความตายอันน่าสยดสยองที่ตามมาซูหลินตอบ บางคนบอกว่ามันเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ แต่ข้าเชื่อว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น ทันใดนั้นเอง เสียงฟ้าร้องก็ดังสนั่นหวั่นไหว ตามมาด้วยสายฝนที่เริ่มโปรยปรายลงมา ทุกคนในห้องไปมองนอกหน้าต่างด้วยความตกตะลึง สายฝนมันเป็นสีแดง ไม่จริงน่า หลงเทียนพึมพำ ดวงตาเขาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว เขาจำได้ถึงภาพในอดีตภาพของพญามังกรที่ถูกทรมาน ภาพของตัวร้ายที่ร่ายคำสาป ภาพของสายฝนสีเลือดที่ตกลงมา ร่างกายของหลงเทียนเริ่มสั่นเทา เขาเริ่มรู้สึกเจ็บปวดอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เจ็บปวดนั้นแผ่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายราวกับมีเข็มพันเล่มทิ่มแทง เขาสะดุดตัวลงกับพื้นด้วยความทรมาน หลงเทียนท่านเป็นอะไรไป ซูหลินรีบเข้าไปประคองเขาด้วยความเป็นห่วง หลงเทียนเงยหน้ามองซูหลินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด คำสาปปลอมมันเป็นจริงข้ารู้สึกได้ข้ากำลังจะตายเยอะ บทที่สี่เงาในวังหลวง บทที่สี่เงาในวังหลวง หยาดฝนยังคงโปรยปรายไม่ขาดสาย ราวกับสายเลือดที่หลั่งรินจากฟากฟ้า หลงเทียนและซูหลินเดินลึกเข้าไปในวังหลวง ความอึมครึมปกคลุมทุ่มทุกอนูราวกับคำสาปพญามังกรกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้มากขึ้นทุกที การสืบสวนเริ่มต้นขึ้นอย่างยากลำบากข้าราชบริพารปิดปากเงียบ บางก็แสดงท่าทีหวาดกลัวเมื่อได้ยินถึงเรื่องราวคำสาป พวกเขาเดินสำรวจไปตามระเบียงยาวที่ประดับประดาด้วยภาพวาดเก่าแก่ แต่ละภาพล้วนมีเรื่องราวซ่อนเร้น แต่กลับไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง ดูเหมือนว่าทุกคนจะหวาดกลัวอะไรบางอย่าง ซูหลินกระซิบเบาๆ ขณะที่สายตาจ้องไปยังเหล่าข้าราชสำนักที่เดินผ่านไปมา แน่นอนคำสาปพญามังกรไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ยิ่งมีสายฝนเลือดต้องห้ามเข้ามาเกี่ยวข้อง ยิ่งทำให้ทุกคนหวาดผวา หลงเทียนตอบกลับด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม เขาเดินนำหน้าซูหลินไปยังห้องสมุดหลวง สถานที่ที่เขาคาดหวังว่าจะพบเบาะแสสำคัญบางอย่างได้ในห้องสมุดหลวง พวกเขาพบกับบรรณารักษ์ชราชราผู้หนึ่งที่กำลังง่วนอยู่กับการจัดเรียงหนังสือเก่าแก่ เมื่อหลงเทียนเอ่ยถามถึงเรื่องราวคำสาปบรรณารักษ์ผู้นั้นก็มีท่าทีหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด เขาเล่าว่าเคยมีขุนนางบางคนพยายามสืบสวนเรื่องนี้ แต่กลับต้องพบกับจุดที่ไม่สวยงามนัก มีคนไม่อยากให้ความจริงถูกเปิดเผย บรรณารักษ์กล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เงาอำนาจมืดกำลังปกคลุมวังหลวงแห่งนี้ พวกท่านควรระวังตัวให้ดี ขณะที่หลงเทียนและซูหลินลังสนทนากับบรรณารักษ์ จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางด้านหลัง ชายชุดดำหลายคนปรากฏตัวขึ้น พวกเขาเข้ามาล้อมทั้งสองเอาไว้ด้วยท่าทีคุกคาม พวกเจ้าเป็นใครหลงเทียนถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา พวกเรามาเพื่อให้พวกเจ้าหยุดการสืบสวน ชายชุดดำคนหนึ่งตอบกลับด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียมคำสาปพญามังกรเป็นเรื่องที่พวกเจ้าไม่ควรยุ่งเกี่ยว การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็ว หลงเทียนและซูหลินร่วมมือกันต่อสู้กับชายชุดดำ พวกเขาใช้ทักษะการต่อสู้ที่ฝึกฝนมาอย่างหนัก เพื่อป้องกันตัวเองและตอบโต้กลับ แต่จำนวนของชายชุดดำนั้นมีมากเกินไปในขณะที่การต่อสู้กำลังดำเนินไปอย่างดุจวดจู ก็มีเสียงคำรามดังสนั่นก้องไปทั่วทั้งห้องสมุด เพดานเริ่มสั่นสะเทือน แสงสว่างริบหรี่ลง ภาพวาดบนผังเริ่มเคลื่อนไหว ราวกับมีชีวิตคำสาปกำลังทำงานซูลินร้องเตือน หลงเทียนรู้ว่าพวกเขาต้องรีบหนีออกจากที่นี่ก่อนที่คำสาปจะเล่นงานพวกเขา แต่ชายชุดดำยังคงขัดขวางพวกเขาอย่างไม่ลดละ เขาตัดสินใจใช้พลังปราณของตนเอง เพื่อสร้างช่องว่างให้ซูหลินหนีไปก่อน ส่วนตัวเขาเองจะรับมือกับชายชุดดำที่เหลือซูหลิน ซูหลินไปหลงเทียนตะโกนเสียงดังซูหลินลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจวิ่งหนีออกไปจากห้องสมุดหลวง ทิ้งให้หลงเทียนเผชิญหน้ากับเงาอำนาจมืดเพียงลำพัง การเผชิญหน้าครั้งนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการสืบสวนคำสาปพญามังกรก็เป็นได้ เพราะหลงเทียนสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่แฝงอยู่ในวังหลวงแห่งนี้ พลังที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า บทที่ห้าความจริงที่ถูกซ่อน บทที่ห้าความจริงที่ถูกซ่อน สายฝนสีเลือดที่โปรยปรายลงมายังคงเป็นสัญญาณเตือนถึงคำสาปพญามังกรที่คุกคามแผ่นดิน หลงเทียนและซูลินเดินเข้าไปในหุบเขาต้องห้าม สถานที่ซึ่งตำนานเล่าขานว่าเป็นจุดกำเนิดของคำสาป ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เพราะรู้ดีว่าอันตรายอาจซ่อนตัวอยู่ทุกหนแห่ง พวกเขาพบถ้ำลึกแห่งหนึ่ง ปากถ้ำถูกปิดบังด้วยเถาวัลย์หนาทึบและหมอกสีม่วงจางๆ หลงเทียนใช้กระบี่แสงจันทร์สารฟาดฟันเถาวัลย์ออก เผยให้เห็นทางเข้าสู่ภายในถ้ำ ภายในถ้ำมืดและเย็นเย็นเยียบ อากาศเต็มไปด้วยกลิ่นอับชื้น และกลิ่นกำมะถันซูหลินจุดคบเพลิงขึ้น แสงสีส้มนวลช่วยขับไล่ความมืด เผยให้เห็นผนังถ้ำที่สลักสลาวด้วยภาพโบราณ เป็นเรื่องราวของพญามังกรผู้ยิ่งใหญ่ที่ถูกทอยและถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม ภาพเหล่านั้นเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความเศร้าโศก หลงเทียนและซูหลินสำรวจทัต่อไป จนกระทั่งพบโถงขนาดใหญ่ กลางห้องโถงมีแท่นบูชาหินตั้งตระหง่านอยู่ บนแท่นบูชามีคัมภีร์โบราณเล่มหนึ่งวางอยู่ ซูลินหยิบคัมภีร์ขึ้นมาเปิดอ่าน ตัวอักษรโบราณบนหน้ากระดาษเริ่มส่องแสงเรืองรองซูลินเริ่มแปลคัมภีร์ทีละหน้า เนื้อหาในคัมภีร์เปิดเผยความจริงที่ถูกซ่อนไว้เกี่ยวกับที่มาของคำสาป ไม่ได้เกิดจากความโกรธแค้นของพญามังกรเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ผู้ละโมบที่ต้องการใช้พลังของพญามังกร เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว บุคคลผู้นั้นได้ทอยและสังหารพญามังกร จากนั้นจึงใช้เลือดของพญามังกรก้างคำสาปเพื่อควบคุมแผ่นดิน นามของผู้ทรยศถูกเอ่ยถึงในคัมภีร์ แต่ถูกปกปิดไว้ด้วยอักขระเวทมนต์ที่ซับซ้อน ซูลินพยายามถอดรหัสเหล่านั้น แต่ไม่สำเร็จ เธอรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ขัดขวางการถอดรหัส หลงเทียนสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ เขาใช้กระบี่แสงจันทราปลดปล่อยพลังปราณเข้าไปในคัมภีร์ พลังปราณของเขาช่วยทำลายอัคเวทมนต์ที่ปกปิดนามของผู้สยศในที่สุด นามนั้นก็ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน จักรพรรดิเหลียนหยุนจักรพรรดิเหลียนหยุนหลงเทียนและซูลินตกตะลึง จักรพรรดิเหลียนหยุนเป็นผู้ปกครองแผ่นดินเมื่อหลายร้อยปีก่อนเขาเป็นที่เคารพรักของประชาชน แต่เบื้องหลังความดีงามนั้นกลับซ่อนความชั่วร้ายที่น่าสะพรึงกลัวเอาไว้ เขาต้องการพลังพญามังกรเพื่อครองโลกและเขาก็ได้มันมาด้วยการและการสังหาร การกระทำของเขาได้สร้างสาปที่ยังคงส่งผลกระทบต่อแผ่นดินจนถึงทุกวันนี้ แต่ทำไมคำสาปถึงเพิ่งเริ่มแสดงผลอย่างรุนแรงในตอนนี้ หลงเทียนและซูหลินสันนิษฐานว่าต้องมีใครบางคนกำลังปลุกพลังของสาปให้ตื่นขึ้น พวกเขาต้องหาตัวบุคคลผู้นั้นให้เจอก่อนที่คำสาปจะทำลายแผ่นดินไปมากกว่านี้ ทันใดนั้นเอง แสงสีดำก็ส่องประกายออกมาจากมุมหนึ่งของห้องโถงร่างเงาปรากฏตัวขึ้นร่างนั้นสวมชุดคลุมสีดำใบหน้าถูกปกปิดด้วยผ้าคลุมเขาหัวเราะเสียงเย็นชาในที่สุดพวกเจ้าก็มาถึงข้าเฝ้ารอพวกเจ้ามานานแล้ว ตัวร้ายปรากฏตัวขึ้นเขามีพลังอำนาจมืดแผ่ออกมาและเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการกระตุ้นคำสาปพญามังกร บทที่หกการเผชิญหน้าบทที่หกการเผชิญหน้า สายฝนสีเลือดที่โปรยปรายลงมาเหนือหลวงไม่ได้หยุดลง กลับทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆหลงเทียนและซูหลินยืนอยู่บนกำแพงเมือง มองลงไปยังภาพความวุ่นวายเบื้องล่างด้วยความรู้สึกหดหู่ผู้คนต่างหวาดกลัวกรีดร้อง และพยายามหลบหนีจากสายฝนที่เหมือนจะกัดกินชีวิตพวกเขาไปทีละน้อย ข่าวลือเรื่องคำสาปพญามังกรแพร่สะพัดไปทั่วทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซูลินเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงวิตกกังวลดวงตาคู่สวยจับจ้องไปที่ร่างของหลงเทียนอย่างรอคอยคำตอบ หลงเทียนขมวดคิ้วแน่นสายุฝนนี้ไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติมันคือเวทมนต์ดำ คำสาปที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เขาหันไปมองซูหลินเราต้องหาต้นตอของสาปนี้ให้เจอก่อนที่เมืองหลวงจะจมดิ่งสู่ความมืดมิด ทั้งสองตัดสินใจออกเดินทางพวกเขาตามร่องรอยของพลังเวทมนต์ที่แผ่ออกมาจากใจกลางเมือง มุ่งหน้าไปยังวิหารร้างที่ตั้งอยู่บนเนินเนินเขา พวกเขารู้สึกได้ถึงพลังอำนาจมืดมิดที่คอยดึงดูดพวกเขาเข้าไป ใกล้เข้าไปทุกทีเมื่อมาถึงวิหาร พวกเขาพบกับร่างของชายในชุดคลุมสียืนอยู่กลางลานวิหาร เขาเงยหน้าขึ้นมองสายฝนสีเลือดด้วยรอยยิ้มที่น่าขนลุกนั่นคือผู้ใช้คำสาปที่พวกเขากำลังตามหา ในที่สุดพวกเจ้าก็มาถึงชายในชุดคลุมเอด้วยน้ำเสียงแอบแห้งข้ากำลังรอพวกเจ้าอยู่ เขาหัวเราะเสียงดัง เมืองหลวงนี้จะต้องล่มสลายด้วยน้ำมือของข้า หลงเทียนก้าวไปข้างหน้าเจ้าเป็นใครและทำไมเจ้าถึงทำเรื่องเลวร้ายเช่นนี้ชายในชุดคลุมหัวเราะเยาะ ข้าคือผู้ที่จะนำความยุติธรรมมาสู่โลกใบนี้โลกที่เต็มไปด้วยความเสื่อมทรามและความเห็นแก่ตัว เมืองหลวงนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นซูลินกำดาบในมือแน่นเจ้ามันบ้าไปแล้ว การทำร้ายผู้บริสุทธิ์ ไม่ใช่ความยุติธรรมผู้บริสุทธิ์ชายในชุดคลุมแสยิ้มไม่มีใครบริสุทธิ์หรอก ทุกคนต่างก็มีบาปที่ซ่อนไว้ในใจการต่อสู้เริ่มสู้เริ่มต้นขึ้น หลงเทียนพุ่งเข้าโจมตีด้วยความเร็ว เขาส่งกระแสพลังปราณเข้าใส่ชายในชุดคลุมแต่ถูกป้องกันไว้ด้วยเกราะเวทมนต์สีดำชายในชุดคลุมตอบโต้ด้วยการไล่เวทมนต์เรียกสายฟ้าสีม่วงลงมาหลงเทียนหลบหลีกได้อย่างหวุดหวิดซูหลินเข้าสนับสนุนหลงเทียนเธอใช้ความเร็วและความคล่องแคล่วเข้าโจมตีจากด้านข้างดาบของเธอวัดผ่านอากาศ สร้างเป็นลำแสงสีขาวโพลนชายในชุดคลุมต้องถอยร่นเพื่อหลบการโจมตีของเธอการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด ทั้งสามคนผลัดกันรุกผลัดกันรับพลังเวทมนต์และพลังปราณปะทะกันอย่างรุนแรง เสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่ววิหารร้าง หลงเทียนเริ่มรู้สึกว่าพลังของตนเองลดน้อยลง สายฝนสีเลือดดูเหมือนจะดูดกลืนพลังชีวิตของเขาไปทีละน้อย เขาหันไปมองซูหลินเธอเองก็ดูอ่อนแรงไม่แพ้กันชายในชุดคลุมยังคงหัวเราะเยาะ พวกเขาอย่างสนุกสนาน พวกเจ้าไม่มีทางเอาชนะข้าได้ พลังของคำสาปยามังกรนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่พวกเจ้าจะจินตนาการได้ ชายในชุดคลุมตะโกนหลงเทียนกัดฟันแน่น เขาตัดสินใจใช้พลังที่ตนเองเก็บซ่อนไว้เขาหลับตาลง รวบรวมสมาธิทั้งหมด และปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของตนเองออกมาร่างกายของเขาส่องสว่างด้วยแสงสีทองร่ำพลังปราณของสูงขึ้นอย่างน่าตกใจข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำลายเมืองหลวงของข้าหลงเทียนคำราม เขาพุ่งเข้าโจมตีชายในชุดคลุมด้วยความเร็วที่เหนือกว่าเดิม พลังเขาแข็งแกร่งขึ้นจนสามารถทะลวงเกราะเวทมนต์สีดำของชายในชุดคลุมได้ชายในชุดคลุมเบิกตากว้างด้วยความตกใจเขาไม่คาดคิดว่าหลงเทียนจะมีความสามารถที่ซ่อนเร้นอยู่มากมายขนาดนี้ เขาพยายามที่จะตอบโต้แต่ก็สายเกินไป หลงเทียนซัดหมัดเข้าใส่ใบหน้าของเขาอย่างจัง เขากล้ากระเด็นไปกระแทกกับกำแพงวิหาร ชายในชุดคลุมล้มลงกับพื้น เขาพยายามลุกขึ้นยืน แต่ก็ทำไม่สำเร็จหลงเทียนเดินเข้าไปหาเขาอย่างช้าๆทำไม ทำไมเจ้าถึงทำเช่นนี้หลงเทียนถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาชายในชุดคลุมหัวเราะเบาๆข้าถูกฆ่าถอย ถูกทอดทิ้งข้าต้องการแก้แค้นหลงเทียนส่ายหน้าการแก้แค้นไม่ใช่ทางออก มันจะทำให้เจ้าจมอยู่กับความมืดมิดตลอดไปชายในชุดคลุมเงยหน้าขึ้นมองหลงเทียนข้าข้า ก่อนที่เขาจะพูดอะไรต่อ หลงเทียนได้ปลดปล่อยพลังปราณเข้าใส่เขาทำลายคำสาปพญามังกรที่อยู่ในตัวเขา สายฝนสีเลือดค่อยๆจางหายไปท้องฟ้าเริ่มกลับมาสดใสอีกครั้ง หลงเทียนและซูหลินมองหน้ากัน พวกเขารู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่กว่ากำลังรอพวกเขาอยู่เบื้องหน้า แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพื่อปกป้องเมืองหลวงและคนที่พวกเขารักจบตอน